พระไตรปิฎกเป็นของสำคัญนะคนรุ่นนี้มันเริ่มวิปลาส ที่จะตัดพระไตรปิฎกออกไปส่วนหนึ่งเลย ให้เหลือแต่พุทธวจนะแท้ๆพุทธวจนะจริงๆไม่มี ที่เราเห็นเป็นพุทธวจนะทุกวันนี้นะ มันคือสิ่งที่พระอรหันตสาวก500 องค์ ท่านประมวลขึ้นมา จริงๆก็คือ เป็นเรื่องของพระสาวกอะไรรวบรวมขึ้นมา ว่าพระพุทธเจ้าสอนอย่างนี้อย่างนี้นะอะไรเงี้ย แล้วบาง บทบางตอน ก็เป็นคำสอนของพระสาวก คำสอนนั้นส่วนใหญ่ก็ผ่านการกลั่นกรองของพระพุทธเจ้า พระพุทธเจ้าสแตมป์ให้แล้วว่าถูกต้อง บางส่วน พระพุทธเจ้าไม่ได้รับรอง แต่เป็น สาวก พระอรหันต์ท่านเล่าสู่กันฟัง ผ่านการรับรองของพระอรหันต์500 องค์ไม่ธรรมดานะ พระอรหันต์ตั้ง500 องค์ บอกว่าพระไตรปิฎกนี่แหละเป็นอย่างนี้ใช้ได้ถูกต้อง เรา เป็นเถรวาทนะเราเชื่อฟัง คำสอนของพระเถระ500 องค์นั้น นะ ที่เรียกเถรวาทนะ เห็นไหมเราไม่ได้เป็นพุทธวาทนะ เราเป็นเถรวาท เพราะพระไตรปิฎกนะเถระทั้งหลายท่านรวบรวมประมวลขึ้นมากลั่นกรองขึ้นมา ธรรมะหลายเรื่องนะ พระสาวกเป็นคนพูดนะ อย่างพระสูตรอันหนึ่งที่หลวงพ่อชอบนะยุครณัฐสูตรเนี่ย พระอานนท์เป็นคนพูด บางเรื่อง พระอรหันต์ท่านคุยกัน อย่าง มีพระอรหันต์หลายองค์นะท่านอยู่ด้วยกัน มีพระควัมปตินะเป็นหัวหน้าทีม องค์หนึ่งก็ปรารภบอกว่า ถ้ารู้ทุกข์ก็เป็นอันละสมุทัยแจ้งนิโรธเจริญมรรค เนี่ยผมเห็นอย่างเนี้ย พระอรหันต์ที่เหลือบอกใช่ถูกต้อง นะ พระควัมปติก็บอกว่าถูกต้องแล้วแต่ท่านเคยได้ยินพระพุทธเจ้าพูดมากกว่านี้อีก พระพุทธเจ้าบอกรู้ทุกข์ก็เป็นอันละสมุทัยแจ้งนิโรธเจริญมรรค ถ้าละสมุทัยได้นะก็เป็นอันรู้ทุกข์แจ้งนิโรธเจริญมรรค ถ้าแจ้งนิโรธได้ก็เป็นอันรู้ทุกข์ละสมุทัยเจริญมรรค ถ้าเกิดอริยมรรคนะก็เป็นอันรู้ทุกข์ละสมุทัยแจ้งนิโรธ เห็นไหมเนี่ยภูมิปัญญาพระพุทธเจ้า